กดเพิ่มเสียงทำไมวะในเมื่อ
พี่จะกดเพิ่มเสียงทำไม พี่จะฟังเสียงตัวเองเบอ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ <laughs> กดเพิ่มเสียงอีกแล้ว
เพื่อ รถติดจัง
วันนี้เห็นบูมด้วยเห็นแล้วฮะเห็นที่ไหนเอ่ย บูมยังไม่เห็นเห็นเลย
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มสวัสดี
สวัสดีจ้าพี่ฟีบ ไอปอนโทรไปไม่รับนะ เสียใจมาก หล่อจังเลยอ๋อขอบคุณครับผม
อืม อย่าปฏิเสธนะแต่
อุ้ยหมอสวัสดีไม่ได้เจอกันนานมาก
เหรอ เขาไปเป็น เอฟ ซี หมอด้วยนะเมื่อกี้หมอเห็นเป้า
จริงยืน ยืนฉันเป็นคนแชะภาพหมอด้วยแบบหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย
ใช่ใช่ฉันก็ถ่ายหาหมอเหมือนกัน
เอ้ยแต่ฉันเป็นกล้องไอ้นี่เลยกล้องใหญ่
ป๊าโทรมา
เอ้ย
ฮัลโหลป๊าป๊าว่ายังไงครับ ได้ยินแต่ว่าขับรถอยู่
สวัสดีครับป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ใช่ฮะ
รู้อีก
ได้เจอได้เห็นหน้าสักที
เออ
<laughs>
เอออูไปนินอูไปนินทาพี่กับป๊าบ่อยป๊าก็เลยเอออยากเห็นจังไอ้นี่คือใครได้
ดีครับ จริงเหรอ
ไม่ล้อเล่น
นิทานเรื่องดีๆปะเนี่ย
ไม่เรื่องไม่
หรือว่าไม่ดีเหรอแย่แล้ว
ไม่หมายถึงว่าเรื่องไม่ดีเคยมีด้วยเหรอ
อ๋อ
มีแต่เรื่องดีๆ
อ๋อ
ขับรถอยู่ป๊า
ใช่เสียงเสียงดังชัดไหม
ชัดๆนะทำไมอ่ะทดสอบเน็ตอ๋อโทรมาทดสอบเน็ตเหรอ ฮะ เพื่อ ขอบคุณนะมันมีในในใน Google ใน Google มันจะมีอยู่ว่านะว่าแบบทดสอบเน็ตอะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องโทรมาทดสอบก็ได้
ไม่เขาคิดถึงไงคิดถึง
อ่าเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวกลับบ้าน
เออกลับมาหาค้า
แต่ว่าตอนนี้ขอขับรถกลับคอนโดก่อนตอนนี้ <laughs> ขับรถอยู่ จ้า
เดี๋ยวบูมดูแลอู่ให้ครับ ใช่ครับจะตบให้เป็นเด็กดีเลยฮะ
เออแปลกๆน่าจะหัวน่าจะหลุดก่อนเป็นเด็กดีอ่ะเฮ้ยน่ารถคันนี้น่ารักว่ะ
<laughs> ใช่ครับ อะไรคิด
กินแล้วจ้าเพิ่งไปกินมาจ้า
อ๋อแล้วไปไหนกันมาเนี่ย
ไปเพิ่งไปเพิ่งไปงานอยู่สยามสแควร์มาป่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ยังไงก็ตั้งใจทำงานแล้วกันแล้วกันนะ
ครับ
โชคดีโชคดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับกินไป
สวัสดีครับ
ไปกินข้าวยัง
ด้วยอ๋อ ขอให้บูมโชคดีเหมือนกันนะครับ
ได้เลยครับ
ไปไปกินข้าวยัง
กินแล้วจ้ากิน
เหรอ บ๊ายบาย เดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึงห้องเดี๋ยวโทรหาดีกว่าขับรถก่อน
จ้าจ้าโชคดีโชคดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
เนี่ยจุ๊บจุ๊บ นะครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่แหละนะมาวางสายละ
พ่อค้าขายเลหล่อจัง เหงาจังคุณโก้
สนใจ
เหงาอะไรเอ่ย
สนใจชื่อเอไหมครับ
<laughs> บอกอูให้มารับ <laughs> รถติดมากตอนนี้ทุกคน
ใครเหรอใครบอกให้มารับ
จะมีใครอ่ะ
คุณโก้เหรอ
เนี่ย นี่นี่
ใครอ๋อพี่บอม
<laughs>
พี่บอมเบ้
ยองอันยอง ขับรถดีๆ นะอู อย่าให้บูมเป็นรอย จริงครับ
อะไรนะขับรถดีอ่ะพี่บูมเป็นรอย
เออ อุ๊ย ไออู <laughs> อุ้ย อุ้ย <laughs> เล่นมากสักพักจิ้มข้างหน้าหาให้ อยู่ไหนอืมไม่บอกครับผมเป็นความลับนะ
อยู่ตรงถนนอะ
ถ้าอยู่บนถนน แปลกๆ ไม่แปลกปกติมาก
อะไรวะโอ้ยหัวใจ
อูมารับเร็ว จริงจังมาก
ผมดอดอ
รถติดมากเลยอ่ะ นี่ขนาดออกมาสักพักหนึ่งละ มีโปรเจกต์อะไร spoil ไหม ไม่มีนะฮะ
เหลือบไปเห็น
ขับรถดีๆ ใช่ครับ ต้องบอกอูครับ ขับรถดีๆ
โทรศัพท์เครื่องเก่าคงมีรอยร้าว
เราขับตามหลังแกอยู่นะจริงปะเนี่ย
เธอข้างหลังเป็นตุ๊กตุ๊ก
ข้างหลังเป็นตุ๊กๆนะ ขับตุ๊กๆเหรอ
เท่ว่ะ
เลิศนะว่าไม่ได้
เปิดเพลงได้ไหมอยากฟังเพลงอ่ะ
มันจะเด้งหรือเปล่าวะ
ไม่เด้งหรอกถ้าเด้งก็ค่อยไลฟ์ใหม่ไม่เป็นไร
เราเราก็ <laughs> ขอบคุณนะที่เป็นไอจี ยิ้มให้ดูหน่อยครับ ไม่ฮะ
ยี่สิบบาท
อืม วันนี้หล่อมาก บ้าหล่อทุกวันนะ
โอ้ย ทันไม่ทันทันไม่ทัน
ทัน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 แต่เราตบเลนทันหรือเปล่า
ทันไหม หลบตบหลบตบทันอยู่หลบตบทันอยู่
หลบตุมหลบตุม
หลบตบรู้จักไหมหลบตบอ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ นี่บูมจำหนูได้ไหม ไม่ได้เลยครับ ไม่คุ้นเลยนะ ตุกตุกก็มาจริงๆ เมื่อกี้ตุกตุกอยู่หลัง อยู่หลังรถโอ ขอบคุณสำหรับรอยยิ้ม แปลกๆนะ สวัสดีจ้า
เราจะกลับไปร้องเพลงกันอีกเหรอ
แล้วเราเหมือนจะทำอย่างนั้นเหรอ ไม่เราแค่ว่างมากๆแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้สึกว่ามันมันมีลางสังหรณ์ว่าเราจะทำอย่างนั้น
เอ้ย เราคิดไปเอง
เพราะเราแต่งหน้ามาไงวันนี้
อ๋อ จริงวันนี้เรา
เราแต่งหน้าเซ็ตผมมานะ
โอ้โหเนาะใช่เราแต่งหน้าเสร็จผมอะดูดีกันเลยทีเดียว
จริง ใช่
<laughs> ประหลาดมาก
ไปส่ง
ไปส่งบูมให้ถึงบ้านนะอู
ไม่จะไปคอนโดอูจะไปห้องอูจะพาบูมไปห้องอู แต่เธอที่อยู่ในใจ
นี่สปาปิวร้องเพลงหน่อยครับ
เธอคนเดียวที่มีความหมายไม่จำเป็นต้อง
พี่บูม วันดูซีรีส์ร้องไห้หรือง่วง วันดูซีรีส์ร้องไห้หรือง่วงบ้าใครมาร้องไห้อะไรเหรอ
คืนนี้จะเป็นวัน ก็ไม่ต้องสัญญาอะไรให้เกินกว่านี้
พี่เฟิร์สสวัสดีครับ
ไม่ว่าจะร้ายดี
ทุกคนอยู่คุยเป็นเพื่อนก่อนได้ไหมครับ เพราะจังคุณอู๋จริงฮะ คิดถึงพี่บูมจังเวอร์มากเพิ่งเจอกันเมื่อกี้
พี่เป็นคนไม่ปล่อยมือ มองไปทางซ้ายโลกติดมองไปทางขวาโลกติด มองไปข้างหน้าโลกติดมองไปข้างหลังโลกติด ติดติดแต่ละลิดติดติด
อะไรวะเนี่ย
รถติดทำให้คนเป็นบ้าได้นะคนรู้ไหม
ไม่เป็นบ้าอยู่แล้วค่ะ หนูเป็นบ้าอยู่แล้วค่ะลูก คืนนี้จะถึงกี่โมงหมายถึงว่าถึงห้องใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันอะ รถติดมากเลยเนี่ย เปปเปอร์ซังคิดถึงจังเลย โบกมือทักทายหน่อย กินเยลลี่หมดหรือยังยังเลยครับ กินหมดยัง
พี่ไม่แบ่งให้กินเลยเถอะ
<laughs> ไม่ก็ถามแล้วถามว่าเออเอาเอาไว้ไหมบ้างหรือเปล่าเอาไว้ไหมอู๋บอกไม่เอา
ก็เห็นพี่ชอบกินไงก็ให้กินไปหมดเลยคนเดียวกินไปเลย
แปลกๆนะแปลกๆไม่มี vlog เกาหลีเกาใจเหรอครับนั่นน่ะสิคิดเหมือนกันเลยไม่มีเหรอวะ
กินไปเลยกินคนเดียวไปเลย อะไรอะไรเก่าๆนะ
เกาหลีเกาหลี
ทำไม
ที่พี่ไปเที่ยวมาไงมีคนตามตาม vlog ตาม vlog คุณภูสิทธิ์สวัสดีครับ
เฮ้ยผู้เศษพี่
<laughs> เสียงแหลมมาเลย
ผู้เศษพี่ ด้วยความในใจเมื่อเธอนั้นเปลี่ยนไป บางครั้งเราก็ห่างกันไกล บางครั้งเราก็ตามทางเดิน ขอเช็คประชากรคนที่ไปดู แอล แอล พรุ่งนี้ได้ปะครับ
จริงครับพรุ่งนี้มีใครไปดูไหมครับอยากดู Vlog บูมอีก Love from Thailand <laughs> หรือจะเชื่อ ฟังแบ็คพิงหรือยังฟังแล้วครับ อูฟังแบ็คพิงยัง
อะไรนะฟังแล้วนะ ตื่นมาฟังแล้ว
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยคะเนี่ย
เราจะ ทุกคนจะได้ฟังหลายๆเสียงของเรา
อืม ฝากถามอู๋หน่อยว่าเล่นกีตาร์แล้วขับรถไปด้วยได้ไหม
ทำได้นะแต่พี่บูมจะกล้านั่งด้วยหรือเปล่า
อย่าเลยครับให้มันขับรถก็พอนะฮะ เยลลี่อยากมาระยองไหมจะไปตะล่อมคนจัดอีเวนต์อุ้ยได้พร้อมไปใช่ปะ
พร้อม
จริงครับ เอาอู๋ไปด้วยนะครับ
พร้อมอยู่ พร้อมอยู่แล้ว
ใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปพูดคนเดียวอะเราจะพูดไม่ค่อยเก่งใช่ปะแต่ถ้าเราแบบ
แต่ว่าเรารักหมดใจนะ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กำลังจะขายของเลย
หรอ
ว่าแบบเออต้องขึ้นด้วยกันเราถึงจะ
อ๋อขึ้นด้วยกันขึ้นด้วยกัน
มีคนรับส่ง
เพราะว่าฉันต้องคู่กับเธอต้องมีกับเธอกับเธอเท่านั้น
หนักเลยเนี่ยการหนักสุดละ บูมเราแท็กต่อต่อไปไลฟ์หน่อยค่ะ TikTok เหรอ
เฮ้ยฉันน่ะฉันน่ะ
เฮ้ยทำไมมันเร็วขึ้นอ่ะ
มันเร็วขึ้นบ้าเลยเราขับมาหลายชั่วโมงเราขับมาหลายนาทีแล้วพี่
มันดูเร็วขึ้นกว่าตอนนั้นเฉย
ว่าฉันน่ะอุ้ยเดี๋ยวนะฉันน่ะฉันน่ะไปข้างหน้าดีกว่าฉันจะไม่ไปเส้นนี้หรอกเพราะว่าเส้นข้างหน้ามันน่าจะติดกว่าเอ้ยเส้นนี้มันน่าจะ อ๋อโอ๊ย
หรออันนู้นมันดูมันดูเหมือนจะโฟล์กว่าเลย
โอ๊ย เชื่อไหมปูไปมาแล้วพี่ประมาณก็ ชั่วโมงหนึ่ง
บอกให้พี่อู๋เล่นกีตาร์ส่วนบูมขับรถโอ้โหหนักเลยอย่างนั้นหนักเลย
โอ้โหนั้นยิ่งหนักเลยอูไม่อูไม่อูไม่นั่งอะ
หนักเลย
อ่าชาวเน็ตครับ อย่าอย่า
ชาวเน็ตเหรอเรียกว่าชาวเน็ตเหรอไอ้อู๋
ชาวเน็ต ก็เรียกว่าชาวเน็ตไม่รู้ให้อูเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนอ๋อเรียกทุกคนเหรอ
ชาวเน็ตเหรอ
ก็เขาเป็นชาวเน็ตกันทุกคนเป็นชาวเน็ตเราก็เป็นชาวเน็ตเหมือนกัน
หัวใจ
อย่าให้อูสอนพี่บูมขับรถนะเดี๋ยวจะทะเลาะกัน
จริงไม่มีใครสอนได้หรอก
ว่าพี่บูมไม่ขับไปเลย
ใช่พี่บูมติดคำว่าแปลกๆกับเขาด้วยเบอร์ไม่ครับไม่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 ติดเลยครับ
แล้วแปลกๆไหมล่ะ
ไม่แปลกครับ
อ๋อเห็นไหม
ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปไกลกว่านี้จะ ยอมฉันยอม ไออูอ้วกเหรอ ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
อย่าหันมาทางนี้
ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
เฮ้ยจีบเขาว่าดิ
เฮ้ยมันเป็นไรวะ เดี๋ยวพี่ลงตรงนี้เลย
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่ลงตรงนี้จอดชิดซ้ายเลย
บ้าเหรอพี่จะไปลงตรงนี้ได้ไงอ่ะเปิดล็อกให้ละ
เหลือจะเชื่อ ที่ใจ
ที่ความเห็นเธอเปลี่ยนไป ที่ซ่อนอยู่ คงไม่ยากเท่าไหร ที่ต้องเก็บไว้แค่คนเดียว
แล้วคือตอนนี้เราเปิดไฟอยู่ในรถเนี่ยข้างๆมันก็จะเห็นเราเปิดไฟปะ
ไม่เขาเราเขายุ่งอะไรเขา
เฮ้ยทำไมต้องพูดจาแรงขนาดนั้นน่ะ
เขาเขาไม่เขา ไม่หมายถึงว่าเขาคงไม่สนใจเราหรอก
ทุกคนไอ้อู๋บอกว่าจะมายุ่งทำไม
ไม่
งงมาก
เขาไม่สนใจเราหรอกเราเปิดเราก็เปิดไป
อืม เขาบอกคนขับหล่อมากครับผมเป็น Grab อะ Grab
ให้ไปส่งไหมจ๊ะ
สารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้
แบบนี้
มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย ดูไลฟ์จบค่อยไปกินข้าว
กินข้าวไปดูไปก็ได้นะจ๊ะ
นะจ๊ะหมอ
นะจ๊ะ
อย่ามาอู
อะไรเหรอ
เขาบอกอย่ามาอูมแถวนี้ค่ะงงมากใช่ไหมงงมาก ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้ มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเล
พิเศษไหม
ย พิเศษดิรถติดพิเศษเลยวันนี้ <laughs> งงมาก ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลยมาให้กำลังใจฉันหน่อยสู้ๆนะ
ตั้งใจทำงานนะครับ
ใช่ขอบคุณสำหรับรูปถ่ายสวยๆนะครับ คิดถึงไหมในฐานะอะไรดี ไปคิดมา
โอ้โหหัวเป็นนกแก้วเลยตอนนี้ ดูดิ
เฮ้ยแต่ภาพเท่อยู่นะดูได้ปะเนี่ย ดูดิมันดูดีกว่าตัวจริงอ่ะเหลือเชื่อ
พี่ตบไหม
ได้เหรอ
ลงรถไป
<laughs> ขอ how to ร้องเพลงให้ตรงจังหวะหน่อยค่ะอืมเราก็ปรับจังหวะให้ตรงกับที่เราร้องอะครับ ใช่เราลองยืดยืดจังหวะดู
เราเป็นนักร้องนำอยู่แล้ว นำเพลง เงียบกิ๊บ
เมื่อไหร่จะออกอัลบั้มค่ะนั่นนะครับคิดเหมือนกันอัลบั้มเพลงเหรอ ฝากบอกอู่หน่อยว่างานหน้ากรุณาหันมาหากันอย่าหันหนี อ้าว พี่อู๋ขับรถอย่าเล่นโทรศัพท์อ่าพี่อู๋ขับรถอย่าเล่นโทรศัพท์โอ้เมื่อกี้มันติดอยู่ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวงานหน้าเจอด้วยกัน แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมฉันใจสั่นๆและเป็นเธอ
โดนอะไรอยู่ ไปไหนกัน ไม่บอกครับความลับ
เธอไม่เคียงกับฉันก็ยังทำแบบไป เธอคิดแบบนั้น มันคงไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
ไปไหนกันจ๊ะบอกไม่ได้จ้า กินข้าวยังฮะกินแล้วครับผม ผมตอนแรกอะตอนแรกว่าจะกลับเลยแล้วเราหิวข้าวกันก็เลยกินข้าวก่อนพอกินข้าวนั่นแหละฝนตกเลย
ไปทางไหนดี
ข้าง ไม่รู้อะข้างล่างก็ได้มั้งข้างบนคือทางด่วนเหรอ
ไม่ไม่ด่วนแต่ว่าไปทางนี้ก็ได้
เอา
อ๋อด่วน
ไม่ด่วนมันมีเขียวบนไงเห็นปะพระรามเก้า
เหรอ ไม่รู้แต่ว่ามัน
มันแยกกัน เดี๋ยวมันจะฉีกออกไง
ไม่รู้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 
<laughs> พี่บูมีแผนจะลงคลิป YouTube ไหมมีครับมีแผนนะครับแต่แต่ไม่มีคลิปครับ
แล้วมีอู่ไหมในนั้นนะ
ไม่มีจ้า เฮ้ยใช้ขี้มูกเหรอ
ไม่เสียน้ำตา
อ๋อโอเค
เสียใจอ่ะ โอ้
มืดปุยมุ้ยจริง เดินทางไกลเหรอคือเอาจริงนะมันไม่ได้ไกลมากเลยพี่มิวแต่รถแบบโคตรติด อันนี้เราออกมาชั่วโมงหนึ่งถึงปะ
ถึงแล้ว
น่าจะ เอ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออ
เอาห้าออกมาหกโมงครึ่ง
อืม ใจสั้นๆ เพิ่งเข้ามาร้องเพลง ร้องเพลงที่อะ
ต้องนอนแล้ว
อูเหมือนคนขอนแก่นเลย
เอาคนขอนแก่นเนาะสู่ เราเป็นคนขอนแก่น
กรีดเพลงพอจุ้ง
มีมีมีใครดูโฟอีทบ้างเหรอครับ ฝากถ่ายคลิปมาให้ได้ไหม
เขาน่าจะไม่อยู่กันแล้วแม่ เสียดายที่ไม่ได้ไปหาไม่เป็นไรครับ
เราไม่น่าขับรถออกมาไวเลยอะ ถ้าเรา แบบ อยู่อีกสักแป๊บนึงเราคงได้ดู โฟอีท
ช่วงนี้พี่บูมมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างครับก็มีออมซีรีส์ไวเวอร์ซ่านะครับผมฝากติดตามด้วยนะ
ทำไมรถติดจัง แล้วกระซิบทำไมอ่ะ
ไม่คุยกับเพื่อน
กลัวใครได้ยิน
คุยกับเพื่อน
อ๋อเหรอ
พี่อู๋สอนพี่บูมพูดอีสานหน่อย
อยากพี่อยากพูดคำว่าอะไร
รำคาญว่ะอู
อันนี้คืออยากพูดหรือว่าด่า หรือว่า
อย่าพูดคำนี้อย่าพูดคำนี้ หรือว่าคำนี้มันก็ใช้คำเดียวกัน
รำคาญเหรอ
ใช่จ้ะ
ลำอ่าอันว่าว่าว่าอย่างว่ารำคาญต้องกับกันรำคาญรำคาญ รำคาญบักอันนี้
ไออันไออันต่อจากรำคาญเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
บักอันนี้
บักอันนี้คืออะไร
ก็บักนี่
แล้วทำไมต้องมีบักอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่ภาษาคนอีสานเขาจะโอ้บักบักฮะบักละบักฮัมบักฮัมบักบักลาอย่างนี้
อืม
บักลาเอ้ยบักฮัมนึงสิ เอา บักอันนี้ไหม
รำคาญหรือลำปาง
ฮะ
งง
เกี่ยวอะไรกับลำปาง
ก็รำคาญนั่นแหละอ๋อ
รำคาญ
ภาษาอีสานวรรณคำ
ขอเสนอคำว่า อีปึก
อีปึก
แต่ว่าไม่พูดหรอกมันเป็นคำด่า
อ้าวแล้วมึงจะพูดทำแมวอะไรอ่ะ
มันเพิ่งมันพูดขึ้นมาเอง
บักกะนี
บักอันนี้แม่
บักกะนี บักกะนี
บักอันนี้แม่
บักกะนีบักกะนี
บักอันบักอันนี้แม่
บักอันนี้เหรอ
บักอันนี้
บักอันนี้
เออบักอันนี้แม่
บักอันนี้แหม่
อืม
แหมเหรอ
แม่แม่
แหมแหมแหมแบบแหมแหมอย่างเงี้ยเหรอ
แม่ แม่อืมมันสแม่แม่
บักอันนี้แหม ลำปางเป็นภาษาเหนือเจ้า
ไม่ลำปางเป็นจังหวัดค่ะ
ลำปางเป็นภาษาเหนือเหรอ อูจริงจังมากจริงอูจริงจังไปวะ
อะไรนะจริงจังไปเหรอเห็นไหมจริง
อย่าอู <laughs> เขาบอกว่าคำเมื่อกี้ไม่ได้
เอาตี
หมายถึงเราอะรำคาญเอ้าบูมลองสอนอูพูดราชบุรีบ้างสิไม่บูมอยู่บ้านโป่งครับบูมอยู่บ้านโป่ง
อุ้ย บันโปงส์
บ้านโป่งบ้านโป่งไม่ต้องบ้านโป่ง
บันโปงส์
บ้านโป่งก็คือบ้านโป่งครับบ้าน
พี่อยู่บันโปงส์
ใช่ครับไม่ได้อยู่ราชบุรีนะ
พี่ต้องพูดคำว่าขนมจีนนี่ขนมจีน
ขนมจีนไง
ขนมจีน
ขนมจีนไง
โอเคกระเทยแท้
ไอ้อู
<laughs> ก็เป็นอ่ะ
พี่เป็นคนอีสานอยู่ได้ละ
ขนมจีน
ที่รักอุ้ยที่รักอะไรอะ ลำปางอ๋ออย่างนี้นี่เอง นี่นี่เอง
รำคาญก็บอกกันเด้
ไส้อั่วเป็นภาษาเหนือไหม
อสิบอกสะเออมาทักเจ้าอีก
ไส้อั่วก็เป็นภาษาเหนืออ๋อ ขอนแก่นใกล้ๆเองจริง
โอ้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์
เด็กลาดลีเหรอ อยู่บ้านโป่งครับ
มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ
แต่ไม่ได้อยู่แล้ว
งดเงียดก็บอกกันด้วยหนหวย อ้าว ท่านอาจารย์ทุย
เฮ้ย มาโทรมาถูอีกแล้ว
อ่าจะสอนคำว่าโมโหโมโหเป็นของภาษาอีสานหนหวย
โมโห หวนหวย
หนหวย
หวนหวย
หน
หวนหวย
หนหวย
หวนหวย
เออหนหวย
แล้วทำไมเราต้องพูดว่าเราโมโหด้วยในเมื่อ
หนหวยเด้
ก็คือโมโหว่ะอย่างเงี้ยเหรอ
แบบสมมุติเราแบบเออ โอ้ยรถติดหนหวยเด้
อ๋อ
รถก็ติดแถมหนหวยจะเนาะ
อ๋อ พอเราปกติพูดคำว่าโมโหกันด้วยเหรอ
คือ
หรือว่ามันเป็นแค่แบบ
คือเวลาเราจะพูดแต่ละภาษามันก็จะใช้ต่างกันใช่ปะล่ะ
อืม
หนหวยได้หนหวยปกติหนหวย หนหวยเป็นศูนย์นึงสิ เออเป็นศูนย์เป็นศูนย์แบบศูนย์โมโหโกรธกูเป็นศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์
โอ้ยอูจริงจังเหมือนกันนะแบบอยาก อยากแบบอยากสอนเลย
อยากให้ทุกคนได้รับวัฒนธรรมอันดีงาม
หุนหวยเด้
หนหวยเด หนหวยเด
หนหวย feel แบบรำคาญอะไรอย่างงี้
หนหวยเออประมาณนั้นแหละ
อ่า
หนหวย
หนหวย
โอ้ยอย่ามาจับหนหวยมั้ง
อ่า โอเคอย่างงี้คำนี้ได้เลยหนหวย
อ่าจะใช้กับมันใช่ปะล่ะ
ใช้ได้บ่อยเลย <laughs> หน้าบูมงงอะไรขนาดไม่งงครับ
อุ้ยก็ถึงแล้วว่า
บ้านโป่งสื่อบ้านโป่งสื่อญี่ปุ่นเหรอ
บันโปรงส์
เฮ้ยดูดิบูลลี่ว่ะเป็นตาหัก
เป็นตาฮักแทะ เป็นตาฮักแทะ
คำถามนี้แปลกๆเขาไม่ตอบนะ
คำถามอะไร เป็นตาฮักแทะน้อง
เปิดช่องสอนภาษาอีสานไออูใช่ไหม
เอาก็จวดจวดไง
เออจ้วๆไงดูแล้วหรือยังทุกคนดูแล้วหรือยังสี่ร้อยกว่าคนเนี่ยตอนเนี้ยดูแล้วหรือยัง
จวดจวดไง
ดูแล้วมาบอก
รถจูดรถจูด
มาเล่าให้ฟังด้วยนะไม่ได้ดูเลย
ขอบคุณนะพี่ภูมิขอบคุณที่ support กันเป็นอย่างดี พูดซึ้งอ่ะ
จริง จริงอูจริง
ฉลามนั้นชอบงับคุณ
งามงาม
แต่ผมนั้นชอบคุณงับ
อือหือ
อืมทำไมรถติดจังเลย โอ้ยละนอ มาเบื่อที่เหนื่อยสิคิดหอดก็ได้แต่กอดเสาเทียง แนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาว เมาก็เมาเพราะตาโอ้โหดูพี่
เฮ้ยไม่ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ดูคันนี้เขาขับดิ โอ้โห
ฉะเชิงเทราไม่เอา
ฉะเชิงเทราเสาชิงช้าพูดสิ
ฉะเชิงเทราเสาชิงช้า
เก่งมากเอาไปสองคะแนนเอาไปสองนิ้วโป้ง
เอ้ย เออ ไปไหนกัน
ทหารถือปูนแบกปืนไปโบกตึก
ทหารถือปึกแบกปูนไปโบกตึงนี่เป็นไงฉีกฉีก
ฮะ พี่เรียนภาษาไทยมาไงวะชิง
ฉีกฉีกเลยฉีกเลย
ดูดิเขาจะขยับเข้ามาขยับขยับ
ปกติรถไม่ติดพี่อู๋รถซิ่งไหม
อะไรนะครับ
อู๋ไม่รถซิ่งครับอู๋รถแห่ครับ
อ่าจริงๆปกติต้องรถติดครับถ้ารถไม่ติดเนี่ยเราจะขับรถไม่ได้
อ่าถ้าจะมาเวนี้ก็ถือว่าถูก
จริง จริง
จริงเมืองจริง
เราเล่น จริง เราเล่น
อะไรของมัน <laughs> ไม่ใช่ขับรถแล้วมันรู้ตัวอีกทีถึงวัดโป่งแล้วนะอืมบ้าหรือเปล่า
ขับรถตัวรู้ตัวอีกทีอยู่ขอนแก่นค่ะ
Hi ตอบเปเปอร์หน่อยเอาเปเปอร์พูดอะไรอ่ะเปเปอร์สั่งพิมพ์อะไรมาไปไหนกันครับ
ไม่สา ยถ้าเธอไม่เหงา
อยากรู้ก็ตามมาสิจ้าเปเปอร์สั่ง
อยู่กับเขาก็รู้ได้คงไม่แค่คนอย่างฉัน
จริงด้วยหัวเราะเล่น
ฉันมันก็แค่คนโทรผิด บอกเขาฉันโทรผิด
มาขอนแก่นเบย
ผิดเองที่เป็นคนมาที่หลัง
สรุปไปบ้านโป่งกันเหรอไม่ใช่ครับ
เอาล่ะบูมบ้านโป่ง
อ๋อละ
ไปหาบูมบ้านโป่งแฮชแท็กวันนี้แฮชแท็ก บูมบ้านโป่ง X อู่รถแห่
ขอร้องขอร้องถามเป็นงั้นแหละรู้กันครับเฮ้ยมันรู้ดูดูมันดูมันดูดูดูมันพิมพ์ดูพี่เปเปอร์มันพิมพ์
บอกไปอีชั่ว
เออคนไม่ดีครับเปเปอร์มันเป็นคนไม่ดีครับ เฮ้ยอะไรไม่ต้องลุมต้องโดนลุมใช่ไหมมารู้กันครับอะไรทำให้มัน โอ้แปลกๆอ้ายบูมคนลำปางหนา หนาหนาภาษาเหนืออ๋อใช่ไหม อูเจ้าสีเข้ารับปริญญาบ่
แต่ก็ ไม่แน่ใจครับ
เปเปอร์รู้อะไรมา <laughs> ขอสะขอความสว่างหน่อยค่ะได้ครับนี่ขอความสว่างนะความสว่างเห็นเปล่าเห็นหรือเปล่า
เพื่อรู้ก่อนที่ฉัน เธอมีใคร
เป็นไงล่ะแสบตาเลยสิ
เขาสำคัญเท่าไร ก่อนที่เขาจะไป ที่
Boom I can't see your face อืม โอ้ยเสียงโคตรดังเลยอ่ะ
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
แล้วมันแบบเสียงดังมากเลยอ่ะ
แสบหูมากเลยอะ ขอโทษนะไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวจะไปกันนะครับผม
ไปไหนอะ
จะลงแล้วเพราะว่าใกล้จะถึงแล้วไง สว่างเหมือนอนาคตเลยจริง หัวเราะให้ฟังหน่อยโอ้หัวเราะให้ฟังหน่อยเร็ว แบบหัวเราะหลายเลเวลเนี่ยแบบหัวเราะแบบตลก หัวเราะแบบร้าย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  หัวเราะแบบดีใจที่แบบชนะแล้วอะ
<laughs> อะไรเนี่ย
อ่ะดีใจแบบ
ไม่มันต้องเล่นร้องไห้อ่ะพี่อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวพี่ลองเล่น อ่ะเดี๋ยวพี่ลองลองร้องไห้ร้องไห้ เศร้า เศร้ามาก
แง
เศร้าเศร้าไปด้วยดีใจไปด้วย
แง
โอ้
เบิดคำสิเว่า
อย่างเวลาพี่ดีใจนี่พี่ก็ต้องเต้น
เฮ้ย
เต้นสิ
ว่าไป เดี๋ยวพี่จอดตรงนี้ลงไปเต้น
ข้างๆเสา
บอกเลยก็ทำร้องไห้น่ารักมากเฮ้ยขอบคุณครับ
เนี่ยหัวเราะไม่น่ารักเลย
เออหัวเราะไม่น่ารักเลย แปลก
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ ทำอย่างไรใจมันไม่ฟังหัว
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ไม่อะไรเกิดขึ้นนี่คือคือเกิดขึ้นนะ
เราใช้เสียงเยอะเกินไปแล้ววันนี้
อ้าว
หัวใจมันยังเกเรทุกครั้ง
ยังดังไปรักเธอ ห้ามตัวเองมาพอสักทีหลังจากนี้ไม่ต้องมีเธอ
ไม่คือถ้าเราร้องเราร้องปกติอะทุกคนก็จะเออทุกคนมันร้องปกติไปแล้วเราก็ต้องมาร้องเพี้ยนบ้าง
ไม่มีวันเป็นเออจริงเนาะใครจะมาร้องเพี้ยนให้แบบให้คนอื่นฟัง
อืม ก็มีแต่อูนี่แหละ
จริง
ไม่มีใครทำเหมือนอูหรอก
โอ้ยมันทำหน้าฉันเขียวเป็นเดอะฮักเลย
หน้ากากเทวดา
อ๋อไอตัวนั้นนะ เออหน้าเหมือนอูเหมือนกันนะ
The Mask The Mask
เหมือนไม่มีอะไรทำใช่ครับผมแล้วก็ถึงแล้วฮะ
ใช่พี่บูมมันไม่เป็นไม่มีอะไรทำมันไม่ได้ขับรถไง
เรากำลังจะไปแล้ว ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายนะ
ทำอย่างไรใจมันไม่ฟัง หัวใจมันยังเกเรทุกครั้ง อะไรต่อนะ เออเธอ
ดึงดันไปรักเธอ ห้ามตัวเองว่าพอสักที แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปเจอไม่มีวันเป็นเจ้าของใจเธอ
นี้ไม่ ยังเกเรเสมอ
เสมอไม่เคยจะเชื่อฟัง
โคตรดำน้ำ
เดี๋ยวนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่อีเวนต์หน้า
ไอ้อูปล่อยมือมาบ๊ายบายหน่อย โอ้ยไอ้อู เทสลาปะบ๊ายบายครับ
ว่างไหมว่างว่างนะว่างว่างนะ
นี่เป็นไง
เกือบยกพอร์ตขึ้นมา
เนี่ยตอนเนี้ย
เกือบยกพอร์ตขึ้นมาดูดเลย กัน